กลางผืนแผ่นดินแห้งแล้งของแอฟริกาตะวันออก มีทะเลสาบแห่งหนึ่ง ที่งดงามดั่งภาพในฝัน แต่แฝงไว้ด้วยความตายที่เยือกเย็น ที่นั่นคือ ทะเลสาบนาตรอน ทะเลสาบที่ถูกขนานนามว่า ทะเลสีเลือด และทะเลสาบแห่งความตาย เพราะทุกสิ่งที่ตกลงไปในน้ำนั้น จะกลายเป็นหินภายในเวลาไม่นาน ทะเลสาบนาตรอนตั้งอยู่ทางตอนเหนือของแทนซาเนีย ใกล้กับพรมแดนประเทศเคนยา มีความยาวกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร ผิวน้ำของมันสะท้อนแสงเป็นสีแดง ส้ม และชมพู ขึ้นอยู่กับมุมของแสงอาทิตย์ และอุณหภูมิในแต่ละวัน จากระยะไกล มันดูงดงามราวสวรรค์กลางทะเลทราย แต่เมื่อเข้าใกล้ กลิ่นของกำมะถัน และไอเคมีจะตีขึ้นมาอย่างรุนแรง ทำให้ผู้มาเยือนรู้ทันทีว่า ที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่สำหรับสิ่งมีชีวิตทั่วไป ต้นเหตุของความพิศวงนี้เกิดจากภูเขาไฟโอโดอินโยเลงไก ภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่ามาไซ ที่ยังคงมีการปะทุเป็นระยะ ลาวาที่พ่นออกมาจากภูเขาไฟแห่งนี้ไม่เหมือนที่ใดในโลก มันเป็นลาวาสีดำที่อุณหภูมิต่ำ และมีปริมาณแร่โซเดียมคาร์บอเนตสูง เมื่อฝุ่นจากการปะทุถูกพัดลงมาสู่ทะเลสาบ จึงทำให้น้ำในทะเลสาบกลายเป็นของเหลวที่มีค่าความเป็นด่างสูงถึงระดับ พี เอช สิบจุดห้า เทียบเท่าน้ำยาทำความสะอาดพื้น หรือแอมโมเนียเข้มข้น ความร้อนของทะเลทรายทำให้อุณหภูมิน้ำสูงเกิน หกสิบ องศาเซลเซียส สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ไม่สามารถทนต่อสภาพเช่นนี้ได้ และหากสัตว์หรือแมลงเผลอตกลงไป สารเคมีในน้ำจะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำและแข็งตัวอย่างรวดเร็ว จนเกิดกระบวนการมัมมี่ตามธรรมชาติ กลายเป็นร่างหินในท่าทางสุดท้ายของชีวิต ช่างภาพชื่อดังนิกแบรนด์เคยถ่ายภาพสัตว์นานาชนิดที่กลายเป็นหินบริเวณชายฝั่ง ภาพเหล่านั้นทั้งสวยงามและน่าสะพรึงในเวลาเดียวกัน เหมือนงานศิลปะจากมือธรรมชาติ ที่แฝงความโหดร้ายเอาไว้ แต่ที่น่าประหลาดคือ ท่ามกลางความตายและพิษร้ายของน้ำ ทะเลสาบนาตรอนกลับเป็นแหล่งชีวิตให้กับสิ่งมีชีวิตบางชนิด โดยเฉพาะนกฟลามิงโก พันธุ์เล็กนับล้านตัวที่อาศัยอยู่รอบๆทะเลสาบ พวกมันใช้ที่นี่เป็นสถานที่วางไข่และเลี้ยงลูกในฤดูฝน เพราะไม่มีผู้ล่าตัวใดกล้าเข้าใกล้ ผืนน้ำที่ดูเหมือนทะเลเลือดกลับกลายเป็นที่กำเนิดชีวิตสีชมพูที่สวยที่สุดบนโลก สาหร่ายและจุลินทรีย์ที่สามารถทนด่างสูงได้เจริญเติบโตอยู่ในผิวน้ำ เป็นอาหารหลักของฝูงฟลามิงโก เมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่าน ผิวน้ำแดงเข้มจะสะท้อนกับปีกสีชมพูของนกนับพัน กลายเป็นภาพของชีวิตที่ตัดกับฉากหลังแห่งความตายได้อย่างงดงาม นักท่องเที่ยวที่มาเยือน มักจะรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกสองใบ โลกที่สวยที่สุด และอันตรายที่สุดซ้อนอยู่ในที่เดียวกัน แต่สำหรับชาวบ้านในท้องถิ่น โดยเฉพาะชนเผ่ามาไซ ทะเลสาบแห่งนี้ไม่ใช่เพียงสถานที่ทางธรรมชาติ พวกเขาเชื่อว่ามันคือประตูสู่ดินแดนวิญญาณ และภูเขาไฟโอนโดอินโย เลงไก่ คือภูเขาแห่งเทพ ไฟและน้ำของมัน เป็นสัญลักษณ์ของพลังชีวิตและการชำระล้าง ตำนานเล่าว่าผู้ที่ล่วงล้ำโดยไม่ขออนุญาต จะถูกสาปให้กลายเป็นหิน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ แม้วิทยาศาสตร์จะอธิบายความจริงของมันได้หมดแล้ว แต่ความรู้สึกของผู้ที่ได้ยืนอยู่ริมฝั่งทะเลสาบนาตรอน ก็ยังเต็มไปด้วยความเกรงขาม เมื่อแสงอาทิตย์ตกดิน ผิวน้ำแดงเข้มจะเปลี่ยนเป็นสีทองและดำ กลิ่นกำมะถันคละคลุ้งในอากาศ เสียงลมพัดผ่านเหมือนเสียงคำรามเบาๆ เงาของฝูงฟลามิงโกบินผ่านไปเหนือผิวน้ำ เป็นภาพที่มีชีวิตและเหมือนฝันร้ายในเวลาเดียวกัน สำหรับนักวิทยาศาสตร์ ทะเลสาบนาตรอน คือห้องทดลองของโลก ที่แสดงให้เห็นถึงพลังของการปรับตัว และความสมดุลสุดขีดของธรรมชาติ แต่สำหรับผู้ที่มองด้วยหัวใจ มันคือบทกวีของโลกใบนี้ ที่บอกว่าความงามไม่หมายถึงความอ่อนโยน และความตายก็ไม่ได้หมายถึงจุดสุดท้ายเสมอไป ในค่ำคืนที่เงียบสงัด เมื่อแสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำสีแดง ทะเลสาบแห่งนี้จะดูราวกับบาดแผลของโลก แผลที่ยังคงเปิดอยู่ และเตือนให้มนุษย์จำไว้ว่า เรายังไม่เข้าใจธรรมชาติได้ทั้งหมด บางทีสิ่งที่เรามองว่าตาย อาจเป็นเพียงอีกด้านหนึ่งของชีวิต ที่ยังคงดำรงอยู่ในความเงียบ เช่นเดียวกับทะเลสาบนาตรอน ที่ยังคงหายใจอยู่กลางทะเลทรายจนถึงวันนี้